ครับวันนี้ผมสุรินทร์เหล่าภัทรเกษมครับประธานศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจนะครับ ก็ได้มากับทาง รองประธานนะครับ แล้วก็เป็นคณะกรรมการของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็มากับผู้ใหญ่จีราพรด้วยนะครับ แล้วก็ได้พบกับคุณฉลองอินทโก ผู้จัดการฝ่ายสำนักงานโรงงานนะครับ วันนี้ก็ได้รับกระเบื้องนะครับจากทาง โรงงานชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มนะครับ เป็นจำนวนพันกว่าแผ่นนะครับ ซึ่งพวกเราก็จะได้นำไปทำ CSR ไปสร้างบ้านให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มยากไร้นะครับ ซึ่งเราสร้างมาประมาณ 10 กว่าหลังคาเรือนแล้วนะครับ ซึ่ง มีผมในฐานะเป็นโรงค้าไม้แปรรูป เราก็จะให้ไม้แปรรูปทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็จะได้หลังคากระเบื้องนะครับ จากชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มแล้วก็มีสงวนยางยนต์บริจาคปูน มีโรงงานพิชัยซีแพคบริจาคอิฐบล็อก แล้วก็มีคุณอนันต์รามพันธ์มีหอการค้า มี น้ำดื่มพราวนะครับ มีหลาย ๆ องค์กรภาคเอกชนนะมาร่วมกัน ก็ทำให้ภาพที่ออกมาดูดีนะครับ เป็นการสร้างภาพซึ่งทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็วันนี้ก็ พบกับคุณฉลองนะครับ สภาพบ้านยกขึ้นแล้วพี่น้อง
ครับก็สวัสดีนะครับ ผมฉลองอินทโกนะครับเป็นผู้จัดการสำนักงานโรงงาน
แล้วก็ ตอนนี้ บ้าน
ของบริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนนะครับ
ภายในบ้านไม่มีห้องน้ำ
ก็มีความยินดีนะครับที่ได้ร่วมงาน CSR ซึ่ง กับทางจังหวัดนะครับซึ่งทาง CPI เองเนี่ยโดยผมเนี่ยก็ ดำเนินการเรื่อง CSR อยู่แล้วซึ่งผมมารับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2565 ซึ่งตอนนี้ก็ 3 ปีแล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง หลักๆผมก็จะดำเนินการอยู่ 3 ตำบลของ ตำบลสลุยตำบลสองพี่น้องแล้วก็หงเจริญนะครับ ส่วนหน่วยงานราชการต่างๆเราก็จะมี CSR ด้วยเช่นกันแต่ว่ามันคนละ cost center กับ CSR ของโรงงานนี้ ครับผม
ครับพี่น้อย
วันนี้ก็มีกระเบื้องเก่าที่เอาลง จากหลังคาแล้วเนี่ยประมาณ600กว่าแผ่นนะครับซึ่งยังไม่แล้วเสร็จยังเหลืออีกประมาณ600กว่าแผ่นซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 แผ่นนะครับก็เดี๋ยวเมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะแจ้งทางผู้ใหญ่ให้เข้ามารับ อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับก็ทราบว่าทางชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มได้ตั้งงบ CSR ประมาณปีละ 1.2 ล้านบาท
ใช่ครับปีล่าสุดนี้
นะครับ
1.2 ล้านปีที่อยู่นี้ครับ 1.1 ล้านบาทนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยซึ่งผมเพิ่งจะทำงบประมาณแล้วเสร็จไปเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่
ครับ
1.2 ล้านบาท
ครับก็พวกเราก็ขอบคุณมากผู้ใหญ่มีอะไรไหมนิดนึงไหม
ก็ในส่วนของตำบลสลุยค่ะที่ได้รับงบประมาณจาก CSR ชุมพรอย่างต่อเนื่องค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทาง CSR ชุมพรทางพี่สุรินทร์นะคะ และคณะกรรมการบริหาร CSR ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณบริษัท CPI นะคะที่ได้ประสานงานแล้วก็ตอบรับทุกเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมพี่น้อยมีอะไรไหม โอเคงั้นก็ขอบคุณมากนะครับร่วมกัน
ครับขอบคุณครับ
ร่วมกันสร้างภาพทำให้ภาพที่ดีๆออกมาสู่สังคม แล้วก็ทำให้คนอื่นได้เห็นว่าเอ้ยสังคมมันน่าอยู่ เพราะว่ามีการช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณครับ